ไปเอาน้ำหอมไม่แม่ก่อน
ไป
สงพ่อสงแม่สงพระสงเจ้าอยู่เย็นเป็นสุข
อายาย
ลูกหลานบ่ได้ประมาท
เนี่ย
คุณ อยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นแล้วลูกหลานก็ได้ให้หน้าเฮือนชาติแม่นของเจ้าเบ
หลายๆเด้อพิวกเด้อเอ้ย
ด บุกบุกคุณละ
มันมั่งไม่ให้ลูกให้หลานให้เหลนให้หลอดคุณเด้อแม่นอยู่
หน้าโน่นแดงไล่งัวมาขายเป็นหมูแล้วว่าพอ ลูกหลาน
คุณหลายๆเด้อ
เออเอ้ย โอ้ยงัวแม่บักแง่เดี๋ยว5,000แล้ววะ ซื้อหน้าโน่นแดงไว้ให้ลูกมันเฮาเป็นผู้ได้ ฮะ สาธุกราบ คุณพระคุณเจ้า รักษาลูกหลานผู้ไปไกลไปดีถึงสุข โอ้ หายไข้หายพยาธิโรคา
กินมาดินบัดนี้ ลูกไปรถลูก ปู่ทวด ปู่ทวดย่าทวด
นี่แหละเจ้าของหน้าโน่นแดงนั่น
จ้า
เจ้าของดินเงื่อนซุ่มนั่งอยู่นั่นคุณนี่ละ
ปู่ทวดย่าทวดมา รดน้ำดำหัวเจดีย์ ประจำช่วงงานสงกรานต์นะคะ
ละเพิ่นละ
จ้ะ พี่โมจิกับน้องโมลินกับคุณยายพินนะคะ
ห่วงหลายอยากได้แต่ดินแต่ดอนไว้ให้ลูกให้หลาน